สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชครายไตรมาสค่ะ จะเป็นในช่วง สาม เดือนล่วงหน้านะคะ แล้วก็คลิปออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนได้วางแผนกันยาวๆเลยเนาะในช่วง สาม เดือนนะคะ เป็นคลิปที่ส้มทำมาครั้งแรกเลยนะคะสำหรับในเรื่องงานเงินมีทุกอย่างค่ะ งานเงินสุขภาพโชคลาภเลขนำโชคเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายรวมนะนะคะ อย่างที่บอกว่าให้คุณเอาแต่สิ่งดีๆไป ดึงดูดสิ่งดีๆไป วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้เอาที่เหมาะกับคุณไปใช้นะคะ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงก็ไม่ต้องรับไป ถ้าต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มนะคะ โดยที่ไม่มีการจำกัดเวลาในการเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนได้เลยเพราะว่าส้มมีในเรื่องของวิดีโอนะคะ แล้วก็มีกลุ่มด้วยนะคะ ถ้าเกิดต้องการเรียนก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ มีวิดีโอต่างๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงให้ดูนะคะ แล้วก็ Facebook ก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe YouTube ด้วยนะคะ ช่องนี้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้ม โอเคค่ะ โฆษณาไปหมดแล้ว นะคะ มาเริ่มกันที่นะคะ ในเรื่องของงานก่อนก็แล้วกันนะคะ ส้มบอกก่อนว่าส้มเปิดไพ่สิบใบและจะค่อยๆพูดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะต้องการให้มันเกิดรายละเอียดมากที่สุดนะคะ ในการทำนายนะ ทุกคนจะได้ประโยชน์ไปมากที่สุดนะคะ ช่วงประมาณเดือนเริ่มกันที่การงานการเงินนะ ช่วงประมาณเดือนเนาะพฤษภามิถุนาอ่านะคะ พฤษภามิถุนาคือเรื่องของอดีตนะคะ เพราะว่าส้มจะเริ่มทำนายในกรกฎา พฤษภามิถุนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เงินดีนะ เออ นะคะ อันนี้ Queen of Pentacles นะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าถ้าชาว ตุลเป็นผู้หญิง คุณ มีความสุขอะเออ เงินดี งานดี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะ จะมีผู้หญิง อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ชาวมังกรพฤษภกัน เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเงินนะมีคนช่วยประมาณนี้เลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่เป็นผู้หญิงธาตุดินก็จะช่วยได้ดีมากๆ ก็ต้องบอกว่างานเงินดีนะ ในช่วงที่ ก่อนคำทำนายของคลิปที่จะเกิดขึ้นนะนะคะ พอในช่วงกรกฎาแหละ เริ่มกันที่กรกฎา King of Wands นะคะ ดีอีก ในเรื่องงานดีมาก การเงินมีเก็บหรือไม่มีเก็บก็ตาม แต่ในช่วงกรกฎาการเงินจะคล่องตัวมากนะคะ คือ ใช้ง่ายใช้คล่อง อยากใช้อะไรก็คือมีเงินที่จะได้ใช้จ่ายแหละ ไม่มีติดขัด อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของงานมีความก้าวหน้านะ มีความก้าวหน้าลงตัวเหมือนเดิม อยู่แบบไหนก็ยังอยู่แบบนั้นอะ นะคะ ยังดีเหมือนเดิมทุกอย่างยังโอเคเหมือนเดิมเลย แล้วก็มีความก้าวหน้ามากขึ้น ตัวคุณเองอาจจะมองอนาคตแล้วว่าอาจจะอยากอยากเปลี่ยนทิศทางในเรื่องของการทำงานนะส้มว่า ลึกๆแล้วอะแต่ว่าก็ ดูโอกาสที่มันมีจริงๆ ถ้ามันยังไม่มีจริงๆก็อยู่ที่เดิมไปก่อนนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ เพราะว่า ในสภาพจิตใจในความรู้สึกของคุณน่ะในช่วงไตรมาสเนี้ย มันมี การอยากได้อะไรใหม่ๆ มันมีการอยากได้อะไรใหม่ๆค่ะ แต่ว่าภาระเก่าๆมันยังเยอะอยู่หรืองานเก่าต้องสะสาง มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่เรียบร้อย นะคะ ก็เลยไปทำงานใหม่ไม่ได้ หรือยังออกรถซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ในช่วงเวลาที่แบบว่าตัวเองคิดไว้นะคะ แต่ส้มคิดว่าน่าเป็นน่าจะเป็นช่วงปลายปี ที่คุณคิดจะทำอะไรใหม่ๆ หรือซื้อของใหม่ๆ คือใจคุณมันอยากได้เต็มที่แล้วนะเนี่ยหนึ่งถ้วยอะนะคะ แต่ว่าเนี่ยรอสะสางอะไรบางอย่างให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อน แล้วทุกอย่างจะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ภาระต่างๆมันยังเยอะอยู่แหละ ก็จะแบบ ให้มันปลดไปทีละเปาะก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยแบบ ซื้ออะไรใหม่ๆ หรือว่าเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของที่อยู่นะ การงาน การเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ออพอช่วงเดือนสิงหา นะคะ สิงหานี้ขึ้นไพ่ ห้าไม้เท้าหัวกลับ อารมณ์มันจะมีความรู้สึกสับสนนะคะ การเงินก็มีภาระมากขึ้น และอาจจะมีติดขัด ต้องบอกเลยว่าระวังในช่วงสิงหาที่อาจจะมีเรื่องการเงินติดขัดบ้าง เตรียมตัวไว้ก่อนเลยก็ได้นะ <laughs> นะคะ เตรียมเซฟเงินไว้ก่อนเลย พอสิงหามีเกณฑ์ ที่ ภาระมันจะเยอะ เออ ภาระในเรื่องเงินนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ภาระการเงินเยอะมาก คนในครอบครัวเนี่ยแหละส้มว่า ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าในครอบครัวด้วย ที่ที่จะมีภาระมาถึงเราอะนะ ให้เราต้องไปช่วยเหลือหรือว่าใช้จ่าย ภาระในบ้านต่างๆนะคะ การเงินนะ แล้วก็การทำงานมันต้องแข่งขันมาก มันมันนิ่งไม่ได้ มันต้องไฟท์นะคะ มีการแข่งขัน ตัวคุณเองก็ก็แข่งอะแต่ไม่ทะเลาะกับใครนะ เอาพลังไฟตรงนั้นมาแข่งขัน คุณส้มว่าคุณทำได้ดีในในเชิงของการไฟท์ในเรื่องของการทำงานนะ พลังไฟค่อนข้างดี แต่คุณควบคุมไม่ให้มันเยอะเกินไป ซึ่งดีมากๆในเรื่องงานนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกันบ้างทุกคนนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลในเรื่องงานเงินอะไรต่างๆเนาะนะคะ The Star หัวกลับค่ะนะคะ ชาวกุมนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่ชาวกุมหรือคนที่มีชื่อเสียง นะคะ มันเหมือนกับว่าคนที่มีชื่อเสียงที่คุณรู้จักในที่อยู่รอบข้างตัวคุณใกล้ชิดคุณนะนะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ แต่ส้มมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเมตตาคุณเท่าไหร่ เพราะเขาอาจจะเคยคาดหวังอะไรบางอย่าง ในตัวคุณแต่เขาไม่ได้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่คาดหวังอะไรจากคุณ ไม่อยากคาดหวังอะไรจากคุณ ไม่หวัง ไม่คาดหวัง แล้วก็ไม่ช่วยด้วย <laughs> นะ นี่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่า อ่า มีชาวธาตุน้ำนะคะ มีชาวธาตุน้ำสลับกันไปค่ะ ดูกันไปว่าธาตุไหนดีกับเราไม่ดีกับเรานะ ไม่ดีกับเราเราก็เลี่ยง อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ Queen of Cups นะคะ อันนี้ชาวธาตุน้ำช่วยดีมากนะคะ อันนี้เป็น Queen ถือถ้วยก็คือชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิก นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ช่วยเหลือเจือจุน เจือจาน ตลอด ชาวตุล คือช่วยตลอดไม่ว่าชาวตุลจะอะไรคือเขาแบบ เขาใจเย็นกับชาวตุลตลอดเลยอะเออนะคะ เขาแบบ อยู่ตรงนี้อยู่ช่วยเหลือ อืม รักชาวตุลมาก ไม่รู้แหละว่าเป็นใคร แฟน หัวหน้างาน อ่ะ แม่ ญาติ ที่เป็นชาวธาตุน้ำ เขารักคุณเหลือเกิน ส้มบอกเลย ชาวตุล รักคุณแบบ ไม่มีข้อแม้ด้วย ส้มรู้สึกอย่างนั้น นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ชาวธาตุดินคุณ ชาวธาตุดินนะ นะคะ ชาวธาตุดินคือชาวมังกร พฤษภแล้วก็กัน นะคะ เขาไม่ค่อยโอเคกับชาวตุลสักเท่าไหร่นะคะ เออ นะคะ ส้มก็ต้องบอกว่าเป็นสภาวะที่มันมีสองกรณีหรืออาจจะอยู่ในคนคนเดียวกัน คือเขารู้สึกว่าเขาแบบ ไม่โอเคกับคุณเพราะว่า อาจจะเป็นคุณที่ไม่ฟังเขา เขาอาจจะมีแนวคิดที่เป็นผู้ใหญ่อะเนาะ นะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าเขาไม่อุปถัมภ์คุณ หรือไม่ชอบใจอะไรบางอย่างของคุณ นะคะ คือถ้าเกิดเป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อย support อะ ประกอบกับอาจจะมีอิจฉาคุณด้วยนะ อาจจะมีอิจฉาคุณด้วย นะคะ แล้วไม่ support คุณด้วย ยิ่งถ้าเกิดเขามีส่วนในการ ทำให้คุณมีความก้าวหน้า เขาก็จะทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นช้า ประมาณนี้เลย นะคะ ค่อนข้างที่จะต้องระวังชาวธาตุดิน ประมาณนี้นะคะ ในบางคนแหละ เพราะว่าส้มเห็นว่าชาวธาตุดิน นะคะ ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เออ นะคะ เขาดีกับคุณมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าเป็นใคร ลักษณะเป็นยังไง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในบทสรุปเนาะนะคะ ในเรื่องของบทสรุปนะคะ ในช่วง บทสรุปในช่วงกันยา ได้ไพ่ Wheel of Fortune หัวกลับนะคะ ส้มต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานเงินเนี่ย ระวังการเสียเงินก้อนใหญ่ เพราะคุณน่าจะเอาไปซื้ออะไรอย่างที่ส้มบอก นะ ย้ายบ้าน ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ลงทุนนะคะ เอ่อ ทำธุรกิจใหม่ โอ้ ซึ่งเสียเงินเยอะมากจริงๆนะ ก็ ก็ คือมันเป็นสิ่งที่น่าจะได้อะไรอะ จากการเสียเนี่ยมันจะน่า น่าจะได้อะไรกลับมาแหละ นะคะ แต่ว่าก็ก่อนใช้จ่ายก็คิดให้ดีๆ วางแผนให้ดีๆนะ เพราะมันเป็นเงินก้อนไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เอ่อ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะคะ ชาววันพฤหัสก็ไม่ค่อยโอเคกับคุณนะ นะคะ คือในช่วงกันยาระวังการมีปัญหา กับคนรอบข้างบริบทในการทำงาน ระบบนิเวศหรือสิ่งแวดล้อมในการทำงานอะคนอะไม่ค่อยโอเคกับคุณสักเท่าไหร่ค่ะ นะคะ รวมถึงถิ่นที่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคนแบบ ไม่ชอบคุณหรืออะไรแบบนั้นค่ะ มันจะเป็นในเชิงที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนถูกรบกวนด้วยคนอะประมาณนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็ปัญหา และวิธีการแก้ไข นะคะ The World อันนี้คือแบบ อย่างที่ส้มบอกว่าโชคลาภของคุณก็อาจจะมาจากเด็กหรือคนท้องด้วยเนาะนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วส้มมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็น safe zone ของคุณก็ให้คุณอยู่ต่อในเรื่องของการทำงานนะ อยู่ที่ไหนแล้วดีนะคะ ขอให้อยู่ นะคะ งานเด่นที่คุณทำได้ดีเนี่ยคืองานที่เกี่ยวกับน้ำและอาหาร การวางแผนต่างๆนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานออนไลน์ อ่า ภาษาประมาณนี้เลยนะคะ ที่คุณทำได้ดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้ เสื้อผ้าก็ได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน งานอะไรที่คุณทำได้ดีอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนแล้วดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยน อยู่แบบนี้แหละ <laughs> อยู่ใน safe zone แบบนี้แหละนะคะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรอาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคนที่หน้าเด็กกว่าคุณนะคะ หรือ เอ่อ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ นะคะ เขาน่าจะให้คำปรึกษาคุณได้ที่เป็นชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะคะ ที่เป็น ส้มว่าที่เป็นผู้หญิงอะ ชาวธาตุดินที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างจะดีกับคุณนะคะ ชาววันเสาร์ด้วย ชาววันเสาร์ด้วยนะนะคะ เอ่อ มากันถึงในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่อง ถ้าเป็นในเรื่องของเงินน่ะนะคะ ก็ให้ไปลงทุนในธุรกิจที่แบบเหมาะสมกับเราดีที่สุด นะคะ แล้วก็เงินอาจจะใช้จ่ายในครอบครัวค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราแบบดูแลดีๆนะคะ ทำบัญชีอะไรดีๆก็ ทุกอย่างก็น่าจะโอเค เอ่อ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง นะคะ สุขภาพของชาวตุลสิ่งที่ต้องระวังนะคะ มากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องเข่า เรื่องกระดูก เรื่อง เรื่องหลังอะ เข่ากระดูก ตามตัวเนี่ยนะคะ ต้องระวัง โดยเฉพาะช่วงประมาณสิงหากันยานะคะ กระดูกมาแรงจริงๆนะ เออ แรงจริงๆนะคะ เนี่ย กรก กรกฎาสิงหา กันยาก็มีกระดูก แล้วที่ต้องระวังก็คือ ช่วงกันยาระวังโควิดนะ ขึ้นมาเยอะเลยช่วงกันยา ส้มไม่รู้ว่ามันจะมีการกลับมาช่วงนั้นหรือเปล่านะคะ มันอาจจะกลับมาเยอะช่วงนั้นนะคะ นะนะคะ คือเพราะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่นะคะ โดยเฉพาะช่วงกันยาสำหรับเรื่องของใครมีก้อนเนื้อระวังมันลุกลามต้องดูดีๆนะคะ ใครที่ไม่มีเรื่องของก้อนเนื้อหรือมะเร็งโควิดระวัง นะคะ ก็คือต้องดูแลการ์ดอย่าตกนะไปจนถึงกันยาเลยนะคะ มีคนที่มีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือท้องด้วยนะคะ อันนี้ก็ดูแลดีๆ ถ้าตั้งใจที่จะตั้งครรภ์อยู่แล้ว ก็ดีเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์ แต่ถ้า ไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งครรภ์ก็ <laughs> เซฟให้ดีๆแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ มีอาการเสียดท้องรุนแรงบ้าง เสียดท้องรุนแรงคือมันเจ็บอะเสียดมันจนเจ็บอะเสียด <laughs> เสียดจนเจ็บตัวนะ นะคะ ก็ช่วงประมาณเดือนสิงหา ประมาณนี้นะคะ เอ่อ มาดูกันนะคะสำหรับในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภเนี่ยอย่างที่บอกจะมาจาก เด็กคนท้อง ผู้หญิง ชาววันเสาร์ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ ผู้หญิง ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้ค่ะ มาดูกันสำหรับเลขนำโชคนะคะ ของชาวตุล ก็ส้มก็จะให้แบบให้ไปบูรณาการเอาเองค่ะ ให้เป็นแบบความบันเทิงนะคะ กรุบกริบนะคะ หนึ่งสองเก้าจ้ะ หนึ่งสองเก้านะคะ หนึ่งสองเก้านะคะ โชคลาภนะคะ จะมาจากชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็มาจากคนรักของคุณค่ะ Two of Cups นะคะ คนรัก แฝดต่างเพศ คนที่คุณรักอะต่างเพศ คนต่างเพศ คนที่คุณชอบ หรือพ่อแม่ของคุณ ถ้าคุณโสดนะ The Hermit ชาวกัน หรือคนขาวร่างอวบก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูสำหรับการแนะนำต่างๆเนาะกับชาวตุลนะคะ ในช่วงไตรมาสนี้ ชาวตุลบอกว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนเลยเนาะ New Career นะคะ งานใหม่ สำหรับส้มเหมารวมไปถึง สิ่งใหม่ต่างๆด้วย บ้านใหม่รถใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งให้คุณคิดเป็นในเชิงบวก positive ไว้ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใหม่ นะคะ คุณต้องทำให้ดีแล้วมันจะเป็นทิศทางที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน แต่คุณต้องคิดดีกับมันด้วย และมีความหวังในเมื่อเราเริ่มใหม่แล้วเราต้องไปให้สุดต้องทำให้เต็มที่ นะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจเรา ไปให้สุด เออ นะคะ มันเราเลือกแล้วเราไปทางนี้ไปให้สุดให้เต็มที่ดีแน่นอนนะคะ Practice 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 นะคะ ไพ่ใบนี้คือให้คุณน่ะ ฝึกนะคะ skill ในเรื่องของ talent ในเรื่องของ ความสามารถพิเศษของคุณนะคะ หรือว่าทักษะของคุณฝึกมันอีกค่ะ มันอาจจะยังไม่พอ พอได้เริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วมันก็จะต้องมีการฝึกหรือเรียนรู้น่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นฝึกอีก ฝึกอีกแล้วฝึกอีกนะคะ ให้มันแบบจนชำนาญน่ะ ฝึกจนสามารถที่จะเป็นครูได้เลยอ่ะ มันอาจจะได้ใช้ นะคะ ต่อไปอาจจะได้ใช้ในเชิงของการหารายได้นะคะ ในการที่เป็นแบบผู้ชำนาญการในเรื่องเหล่านั้นอีกก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำแบบนี้ว่า ถ้ารู้สึกว่าทักษะอะไรของเรา มันเริ่มลดน้อยถอยลง นะคะ หรือการทำงาน เอ๊ะ มันเริ่มแบบ มันตรงนี้มันเริ่มเบาไป มันเริ่มแบบไม่เข้มข้นแล้วนะ ก็ไปฝึกเพิ่ม อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ assertiveness นะคะ ให้คุณเชื่อในตัวเองนะ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณขอ อย่างที่บอกเลยนะคะ เอ้ย ในเมื่อเราเลือกเองว่าเราจะเริ่มใหม่ เราจะมีอะไรใหม่ๆ ก็ให้เชื่อว่าเราสามารถที่จะจัดการให้สิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นของเราได้ ผ่อนรถผ่อนบ้าน ซื้อรถซื้อบ้าน เราต้องมั่นใจ เพราะว่าเราต้องวางแผนมาก่อน ก่อนที่จะซื้อ ในเมื่อซื้อแล้ว ทำไปแล้ว ขอให้เชื่อและสู้ให้สุด เพื่อที่จะให้มันมาเป็นของเราให้ได้ เพื่อที่จะให้ความก้าวหน้าในการทำงานมาเป็นของเราให้ได้ นะคะ ขอให้เชื่อตรงนี้ไพ่บอก อืม ให้เชื่อว่าคุณจะต้องได้สิ่งนั้นมา ให้เชื่อว่าคุณจะทำสำเร็จ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น นะคะ คือเอาจริงๆมันเป็น มันเป็นพลังของ เอ่อ แรงศรัทธาในตัวเองของคุณนะเนาะนะคะ ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัว ถ้าเราทำไปแล้วเราเหี่ยวอ่ะ กลายเป็นว่าเราทำไปแล้วแต่เราไม่เชื่อในสิ่งที่เราทำ เราจะทำทำไมอ่ะ นะคะ ทำแล้วให้เชื่อว่ามันจะทำได้ แล้วมันจะได้ดีด้วย แล้วสู้ไปให้สุดไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร นะคะ ผลแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นเสมอ ขอให้ชาวตุลมีโชคลาภนะคะ อย่างที่ไพ่ขึ้นเลย ร่ำรวยแล้วก็โชคดีทุกคนนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ